หลังจากที่ผ่านวันเกิด daddy ของเรานะครับผม แล้วก็พี่สุดที่รักของผมคนหนึ่งนะครับ พี่อเล็กซ์ 3 วันผ่านไป มั้ง
พี่ไทย
สวัสดีครับ
พี่ไทย
อุ้ยทรงผมอะไรเนี่ย
มีแต่คนบอกว่าพี่ไทยแบบว่าจะมาแย่งโอโบจากพี่รันกับพี่มินด้วย
คือแย่งโอโบหมายความว่าไง
ไม่ถึงมีคนในแบบว่า ในโซเชียลบอกว่าแบบว่าพี่ไทยก็เลี้ยงโอโบเหมือนกัน
ใช่ผมเลี้ยงโอโบ
ฉันก็เลี้ยง ทำไมหรอโอโบ
ใช่พี่ก็เลี้ยงเดี๋ยวพี่ทีละคน <laughs> ทีละคน
อันนี้ vlog เกี่ยวกับอะไร
ก็เกี่ยวกับว่า จะมาเคลียร์ประเด็นเรื่องพี่รันกับพี่มินด้วย
คือหมายความว่าอะไรคือพี่อะไรพี่มินเป็นพ่อแม่โบ
ใช่เขาแย่งเลี้ยงโบกัน
ไม่พี่เลี้ยงโบไอคนนี้ไม่เกี่ยวเลยคนนี้ตัวอะไรไม่รู้
คนนี้ไม่เกี่ยว
ก็ซ้อมร้องเพลงนะครับวันนี้
วันนี้นะครับ
ใช่
วันนี้ใช่วันนี้
ไม่แต่พี่เลี้ยงโบพี่บอกมั่นใจมากพี่เลี้ยงโบพี่สอนโบล้างจาน
ใช่
พวกคุณรู้ไหมว่าตอนนั้นเหมือนให้ล้างช้อนส้อมมั้งอะโบอะปกติช้อนส้อมผมจับช้อนแล้วก็ล้างงี้ไหมโบเหมือนเอาส้อมวางบนซิงค์แล้วก็เอาสกอตไบรท์ขัดอย่างเงี้ย ขัดเป็นโอ้ขัดแบบเหมือนดูหวยเลยขัดอย่างเงี้ยแล้วก็อาบน้ำแล้วก็เอาน้ำลง
ผมไม่รู้อ่ะพี่
ก็ล้างขัดไปเลยเนี่ยรู้วิธีการล้างจานได้ไงแต่
รู้แล้วใช่
เย่
พี่ไทยสอนผมใช้ชีวิต โอเคกดกล้องแล้วพี่ ยังไงต่อพี่
ก็ทำอย่างเงี้ยแล้วก็จะเห็นไหมถ้าโอโบทำอย่างนี้ใช่ไหม
อ่าฮะ
ผมจะสอนทุกคนเองเอ้ยเดี๋ยวจะสอนโอโบและทุกคนเองถ้าเราทำอย่างนี้ไหมอ่ะอ้วนเลยแบบนี้ ต้องกดขึ้นให้หน้าเราเนี่ย แล้วก็เนี่ยรับแสงด้วยอ่ะว่าไงโอโบ
อ๋อจะมาบอกว่าช่วงนี้พี่อโปก็เลี้ยงโบเหมือนกันหมายถึงแบบเลี้ยงแบบ เลี้ยงอ่ะ ใช่อยู่กับโบตลอดอะไรอย่างงี้พี่รันกับพี่มินก็เริ่มงอนโบไปทั้งคู่แล้ว ครับ
แต่พี่ไง พี่ไม่ค่อยงอนโบหรอก
โบจะบอกว่า fake news นะครับ พี่ยังงอนผมอยู่เลยเมื่อวานเลยอะ แง
หรอพี่
ใช่ อย่าโซ เอาบอ
ทำไมอะพี่
เอาโต้กลับบ้านแล้วเอาโต้บ๊ายบาย
อาโตบ๊ายบาย บ๊ายบายกลับดีๆนะ
แล้วเนื้อหาของคลิปนี้คืออะไร
เอาจริงผมเองก็ยังไม่รู้หรอก
ไม่คือโบอะทำไมทุกคนต้องถามอะ โบจะมาเคลียร์ประเด็น
ก็เราต้องแก่นสารในคลิปไง
โบจะมาเคลียร์ประเด็นเรื่องพี่รันกับพี่มินไงว่าแบบว่าพี่คนพี่สุดพี่สุดที่รักอะ
พี่สุดเขต
พี่สุดเขต <laughs> ทุกคนน่าจะรู้จักพี่สุดเขตแล้ว
ซาแซงเบอร์หนึ่ง
เต็มไปหมดเลย
จริงๆพี่สุดเขตไม่ใช่ซาแซงนะทุกคนต้องเข้าใจก่อนว่าพี่สุดเขต <laughs> พี่สุดเขตเป็น PM ของเราเป็น manager ของพวกเราพี่สุดเขตไม่ใช่ซาแซง
ครับพี่ย้ง
หนูขอโทษหนูเสียงดังเหรออย่างนี้นะ
อย่างนี้
โอ้ได้พี่รอดอะไรนะ
อ๋อพี่ ช่วงนี้พี่แบบว่าสอนผมเรื่องการละครอ่ะ
ใช่เพราะว่าการละครอ่ะสำคัญ มันจะทำให้เราอ่ะ ได้ไปอยู่ในสายงานที่หลากหลายมากขึ้นจริงๆ
อ๋อ
ใช่ เรียนจากพี่นี่แหละ ดีสุดๆละ
นี่แหละคือสิ่งที่ทำให้พวกเราสนิทกันเพราะว่าพี่พาผมไปเล่นละครกับทุกคนในบ้านเลยวันนั้นอะซ้อมแดดแดดกันอยู่อะ ซ้อม blocking แดดแดด blocking กันอยู่เลย
ไม่อะ
พาไปเล่นละครแต่ละคน
คือหนูอะเขาเรียกว่าอะไรโยนบทบาทให้โอโบแบบ โอโบบทคือโอโบคือต้องไป เป็นนักเลงในโรงเรียนเลยเป็นแบบ fierce เลย
อ๋อพี่
วันนั้นไงอะไรที่ไปทวงตังค์ทวงหนี้อะ
อ๋อ พี่เล็ก พี่เล็กขโมยมะม่วงผมเหรอ
อย่างนี้ คำถามนะคนที่มาดูคลิปนี้ต้องได้สาระอะไรต้องได้แก่นแท้มันคืออะไรอยากพูดสิ
คือการที่พวกเราสนิทกันไงพี่
แค่นั้นอะ
นี่คือวันต่อไปนะครับแล้วผมก็จะมา ถามพี่มินกันนะครับผมวันนี้พี่รันไม่อยู่นะก็
ยังไม่ได้ถ่าย vlog เลย
ครับก็ วันนี้มีไปทำงานนิดหน่อย
อย่าใช่
อะไร โอ้ย
อะไรเนี่ยเฮ้ย
พี่เล็กสรุปพี่เลี้ยงผมไหมเนี่ย
อะไรเลี้ยงอะไรไม่เลี้ยง
โอ้ยประเด็นโบไปหมดละโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยหนักหนักพี่หนัก
เห็นคลิปจองวอนเต้นเกนโตยัง
เห็นละ
โคตรเท่อะ
ผมเห็นก่อนพี่
ฮิจุปุจับเกนโตเกนโตเปิด
ผมเห็นก่อนพี่ คิดถึงพี่ย้งจัง
ชีวิตให้ฉันหน่อยได้ไหม
พี่โป มีคนบอกว่าวันนี้พี่โปหล่อจัง
ใครที่
แต่ผมวันนี้เหมือนเป็นสังกะตังเลยพอแบบจบงานแล้ว
พี่แล้วผมจะเอาไปใส่ในวอล์กยังไงนะ
จริงๆมันเป็นเวทลุกนะ จริงๆผมวันนี้น่ารักมากเลย
ผมหล่อ
แปลกๆ
question นะโอ้ยเจ๊
เอาละแกล้งกันละอ่ะงอนละ
ไม่พอจบงานปุ๊บก็คือเป็นแบบลุคนิสิตเหมือนเดิมละ
ลูกนิสิต นิสิตคืออะไรผมยังไม่รู้เลยแต่ผมนั่นแหละผมก็โชว์ไปงั้นแหละ
นิสิตคือนี่ไงนักศึกษามหาลัย
คืออะไร
you know เรียกว่านิสิต
อ๋อ แล้วทำไมพี่ไม่เรียกว่านักศึกษาไปเลย
ไม่รู้เหมือนกันก็เขาเรียกว่า
อ๋อโอเค พี่โป เมื่อเช้าผมทำอะไรพี่ทำไมพี่ถึงงอนผม
เพราะว่าโอโบสนใจแต่พี่มิน มาแล้วก็วิ่งไปหาพี่มินก่อนทั้งที่ฉันน่ะรอเล่นกับเธอตั้งแต่เมื่อกลางคืน
โอเคพี่แต่ผมง้อพี่ทั้งวันเลยนะ
ใช่ นี่ไงดีละดีกันละ
ดีแล้วเนาะโอเค
วันนี้เหนื่อยมากเลยอ่ะ
ไม่เหนื่อยพี่ เรายังมีอีกหลายวันให้เหนื่อยอ๋อ
อ๋อใช่
โอเคนะครับวันต่อไป เราจะมาคุยเรื่องประเด็นนี้กัน
อะไร หน้าตลอด
ประเด็นพี่กับ พี่อรันอะ
ทำไม
ว่าจริงๆแล้วใครเป็นพี่ สุดที่รักของผม
พี่เป็นพี่สุดที่รักของอลันจบ
โอเค จบแล้วทุกคน
สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาเคลียร์ว่าใครเป็นพี่สุดที่รักของโอโบ คำตอบก็คือผมเป็นพี่สุดที่รักของอลันจบ
โอ้เจ็บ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  พี่มินชอบหยิกผมชอบกัดผมชอบหยิกผมอะ ก็ คำตอบก็คือ อะไรนะพี่มินคือคนที่เลี้ยงพี่อรัน
ใช่ พี่เก็บเด็กแพนเทอร์ครบทุกคนละ
โอเค ไม่ครบ
พี่จะเก็บเด็กแพนเทอร์ครบทุกคนก่อนเป็นเสือแต่ตอนนี้จะเป็นแมวเมียว
พี่ไม่ได้เลี้ยง พี่เล็ก
พี่เลี้ยงอเล็กแล้วตอนนี้
ใช่เหรอไม่ต้องพูด
อย่า อุ๊ย <laughs> หัวร้อน
โอเคประเด็นเนี้ยจริงๆแล้วผมก็ไม่ได้มีแค่พี่มินกับพี่อรันนะจริงๆก็จะมีพี่อโปด้วยพี่อเล็กด้วย
เลี้ยงโตด้วย
ก็คือพี่เลี้ยงพี่อเล็กใช่ไหมแล้วพี่เล็กจริงๆแล้วพี่อเล็กก็เลี้ยงโบ
พี่บัวก็เลี้ยงโต
ใช่โบเลี้ยงโตคนเดียวเลยในบ้านเนี่ย
<laughs>
ถึงด้าน <laughs> เอาใหม่ถึงบ้านแล้วนะครับผมก็ได้วันนี้ก็ไปถามคำถามมาแล้วเนาะจาก พี่มินแต่พี่นั้นไม่อยู่ จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้มีใครเลี้ยงโบแบบ เลี้ยงคนเดียวหรอกมันก็เลี้ยงแบบหลายๆคนแล้วบางทีมันอาจจะไม่ใช่แค่เลี้ยงมันเป็นแบบว่า feel แบบดูแลกันเองมากกว่าครับหมายถึงแบบผมเองก็แบบ อาจจะดื้อจริงหรืออาจจะซนจริงแต่ผมก็แบบว่า ผมโตขึ้นแล้วใช่ผมโตขึ้นแล้ว <laughs> จากวันนั้นครับมีหลายคลิป ที่แบบอยู่กับแพนเทอร์แล้วก็ดื้ออยู่แต่ว่าก็ ผมโตแล้วครับผม บวกกับว่า ตอนนี้ก็ เหนื่อยมากไม่ไหวแล้วครับผมขอไปอาบน้ำก่อน ตอนนี้ก็อาบน้ำเสร็จแล้วนะครับแล้วก็เป่าผมไป10ชาติแล้วนะครับลาเล่น10นาทีครับผมก็ผมค่อนข้างหนานะครับแล้วก็ไม่ค่อยมีเวลาไปตัดผมมันก็เลยจะ ยาวนิดนึง โอเคก็ เปลี่ยนไฟดีกว่านี่ดูสิผมได้อันนี้มา ผมไปเจอ แล้ว ผมเพิ่งรู้ว่าไฟในห้องผมมันเปลี่ยนสีได้ดูนะ อึ๊บ สีชมพูค่อยเป็นม่วงเป็นที่โบจะมาพูดก็คือแค่รู้สึกว่า ทุกคนอาจจะเห็นโบอยู่กับแบบว่าพี่มินพี่อารันแบบว่าพี่อเล็ก กับเน็กกับแค่นี้อะไรเงี้ยครับผมแต่ว่าจริงๆแล้วแบบผมสนิทกับทุกคนในบ้านเลยนะครับ แม้กระทั่งแบบ ฝั่งแก๊ง ฝั่งแก๊งต้องเรียกว่าอะไรอ่ะแก๊งพีมคอปเปอร์พี่ฮาร์ดอะไรเงี้ยจริงๆโบก็สนิทหมด แล้วก็ แบบ พวกเราก็อยู่ในบ้านด้วยกันอะไรเงี้ยครับก็สนิททุกคน สำหรับโบนะแบบโบสนิทกับทุกคนเลย แต่แค่แบบมันอาจจะไม่ได้ ทุกคนอาจจะไม่ได้รู้เพราะว่าผมไม่ได้ ถ่ายไว้หรือไม่ยังไม่มีใครถ่ายตรงนั้นเอาไว้อะไรอย่างเงี้ยครับ ส่วนที่แปะอยู่ตรงนี้ก็คือ ทุกคนก็น่าจะรู้แล้วแหละว่ามันคืออะไร เราเปลี่ยนไฟเป็นไฟปกติกันดีกว่า ไม่ใช่ อันนี้ โอเค ปกติละ เราปกติละ จบแล้วนะครับผมสำหรับ vlog ของโอโบก็จริงๆโบก็คิดถึงทุกคนมากไม่ได้ทำ vlog มาสักพักแล้ว จริงๆจะมาบอกทุกคนว่าหลังจากที่รายการจบไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยโบก็จะอาจจะมีเวลาอยู่กับตัวเองมากขึ้น แล้วก็ได้เรียนรู้อะไรมากขึ้น แล้วทุกคนอาจจะเห็นว่าช่วงนี้โบแบบมีความสุขมากๆกับการใช้ชีวิตทุกวันนี้ครับผมเพราะว่า ไม่รู้ทำไมผมมีความสุขมาก แล้วโบก็รู้ว่ารอยยิ้มมันน่าจะเหมาะกับโอโบมากที่สุดนั่นแหละ โบก็เลย อยากจะใช้ทุกวันให้มันคุ้มค่าที่สุด โดยการมีความสุขที่สุดครับผม โบรู้สึกมีความสุขมากกับการที่เกิดมาเป็นเด็กคนนี้ที่ มีแต่คนรักแล้วก็โชคดีกับทุกอย่างแล้วได้มาทำงานนี้ มันทำให้โบรู้สึก ไม่เหนื่อยเท่าที่โบควร อีกต่อไปแล้วครับ
We're only getting older, baby. I've been thinking about it lately. Does it ever drive you crazy? And I see you, the way I breathe you in. It's the texture of your skin. I wanna wrap my arms around you, baby, never let you go. And I see you, the way I breathe you in.
เอ้ย ไม่ใช่
There's nothing like your touch. It's the way you lift me up, yeah.
ขอบคุณทุกคนนะครับ
ไปนอนกันได้แล้ว